ยำวุ้นเส้นหมูยอนะคะเพื่อนๆ พอดี มีหมูยออยู่ ก็เลยยำวุ้นเส้นลูกสาวเขาอยากกิน วุ้นเส้น ก็เอาไปลวกน้ำ ลวกน้ำพอเส้นใสแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น หมูยอก็ลวกลงไปพร้อมกับวุ้นเส้นเลย แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็มาทำเครื่องเครื่องยำเลย ก็มี เอ่อหอมใหญ่ พริก มะนาว มะเขือเทศ ต้นขึ้นช่าย แล้วก็ เอา มะนาวใส่ลงไปในกระมังเลย มะนาว มะนาว น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปน้อยนึง เพื่อให้รสชาติเขากลมกล่อม ต่อจากนั้นก็คนๆๆๆให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็ใส่มะเขือเทศ หอมใหญ่ วุ้นเส้น หมูยอ ขึ้นช่าย ใส่ลงไปเลย คนให้พร้อมๆกันเลย อ๋อพริกด้วย พริกชี้ฟ้าใส่ไปสี่เม็ด เพราะว่ากลัวเขาเผ็ด ใส่ไปสี่เม็ด บุบๆ ต่อจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่จานตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายๆเลย ยำวุ้นเส้นหมูยอค่ะ